โอ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย ตีห้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกับ Assassin's Creed Syndicate ถึงชื่อที่ไร ติดขัดทุกที ตอนนี้ผมเล่นไปแล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันจะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นจะเป็นของเก็บทั้งหมด พอดีผมไปเคลียร์เรื่อง พื้นที่มา เกือบหมดแล้วล่ะ แล้วก็ทีนี้ก็ ในคลิปก็จะเป็นแบบ ลุยเนื้อเรื่องอย่างเดียวที่เป็นภารกิจ ที่มันไม่ซ้ำจำเจกันเกินไปนะ แต่จริงๆ ไอ้ภารกิจที่ยึดพื้นที่เนี่ยมันก็ไม่ไม่ซ้ำมากมากขนาดนั้นนะ เพราะว่า เอ่อ คือพื้นที่มันแตกต่างกันนะ แต่ว่า ภารกิจมันทำคล้ายๆกัน ก่อนหน้านี้ผมลง โอ เอส ใหม่ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรหายไปหรือเปล่า เนี่ยผมยึดไปเกือบหมดแล้วล่ะ เหลือแต่บางจุดอันนี้เนี่ย เขตยังยังยึดไม่ได้ นี่น่าจะต้องไปยึดก่อนละมั้ง เหลือแค่ สองสามอัน สี่ห้าหกอัน เจ็ดอัน โอเค เดี๋ยว ทำตามภารกิจหลักกัน เพราะว่า เป็นคลิปที่อัดเนาะ โล โอเค แต่ขอเช็คเสียงในเกมก่อนนะว่ามันเข้าไหม เดี๋ยวอาจจะมีสักพักว่ามันว่าว่าผมจะเงียบนะ ตอนนี้มันยังไม่มีเสียงอะไร เสียงไม่ดังเลย ดูจากภารกิจนะครับ มันยังเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ไม่ได้ขยับไปไหน เอ๊ะ แต่ผมอยากรู้ว่าเสียงมันเข้าไหม โอเค งั้นเดี๋ยว ผมขอปิดสักพักนะ เดี๋ยวขอไปเช็คเสียงก่อน โอเค กลับมากันต่อ ตอนนั้นนี้เดี๋ยว ขออีกสองนาทีคือไม่ชัวร์ว่า ตัวเกมมันบันทึกหรือเปล่า โอเค
Evie, have you been out tidying up London?
เหมือนเสียงจะชัดกว่าเก่าด้วยนะ และเสียงซ่าก็ไม่มีด้วย เพราะเมื่อกี้ผมลองเข้าไปแล้วมีเสียงซ่าพอดีเพิ่งลงคอมใหม่ เพิ่งจัดระเบียบคอมมาก็เลยแบบ ดูรกๆนิดหน่อย โอเค ไปกันเลย
Nigel went out drinking with a gang last night.
ครึ่งชั่วโมง จับเวลา
They ran up against some Templars and killed one. But Nigel was too sozzled to get away.
ดีนะที่เซฟไม่หาย
Now the constables have him up for murder.
งั้นน้ำตาไหล สกง skill อะไรก็อัพไว้เกือบหมดแล้วนะ น่าจะพอสู้ได้อยู่ ให้ไปไหนวะเนี่ย โอ้ นี่เลย ฟาสได้ไหม เอ๊ะ ทำไมไม่ให้ฟาสวะ ปกติแถวนี้ไม่มีฟาสให้นี่ ที่โกงว่ะ อาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะ อาจจะไม่ค่อยคุ้น ไม่ค่อยชิน เพราะว่า เอ่อ โห หยุดไปเกือบวันนะ ไม่ ไม่ได้เล่น ก็เลยแบบว่า อาจจะหนาๆบักอยู่แล้ว จะไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่ ขอหน่อย เดี๋ยวต้องมีไปต่อยมวยอีกนะ เยอะเลย ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องมวยเลย เพราะว่า โอ้ หลายยกเหมือนกันนะ อย่างคลิปที่ออกไปคราวที่แล้วมันมีสามยกใช่ไหม โอ้ ไปเมืองอื่น ไปจุดอื่น โอ้ เกือบเจ็ดยกอะ แบบ โอ้โห แล้วพอสู้ยกนึงแล้วเลือดไม่ใช่จะลดให้นะ ยาก็ต้องพกไปเอง โอ้โคตรทรมานทรหดอะ ก็เลยเดี๋ยวอัพ skill เต็มก่อนแล้วค่อยไปเก็บตอนหลังเอาก็ได้วะ พอเราเคลียร์พื้นที่มันก็ดีอย่างนึงเวลาเราไปลุยเนี่ย เออ อย่างน้อยมันมีพวกให้ช่วยเนี่ย เต็มเลยนะ ซ้ายขวา
Easy, easy.
โอ้โอ้โทษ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 
Easy.
ไป มาไป
Say the same thing. This is going to go bad for you. Confess, and you'll save us all some grief.
I didn't do nothing. So help me, Bob. Miss Evie, we kept buying drinks. The next thing I know, they say I burnt someone.
Oh, Nigel.
I had one too many and lost all me things. They must be scattered all about. Oh, and there's a knife out there too. Could you get them before the Rozzers do?
You there! Shut up!
งงงงงง ไม่ทำอะไรวะ
Well, that's a bad penny. You can tell just by looking at it.
หมดยังเนี่ย โอ้ยังมี เร็ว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 ไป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 ฉลุยอีกหนึ่งทางไหนก่อนดี
There's something. Oh, no, no, nothing. There's something. Oh, no, no, nothing.
ไปวะบักป่ะนะมีเล็ดมีรอด
Right, lads, find some evidence before the chief inspector arrives.
ลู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 ขึ้นไปแล้วไปอืมใช่เลย อื้อหือ ไป ลุ้นหนักกว่า อ่ะ มีกะ อ๋อ มีสองที่หอก ว่าเมื่อกี้เห็นที่นึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องน็อก ต้องน็อกตำรวจด้วยเหรอ Don't kill จะน็อกยังไง ไม่ใช่เดี๋ยว เออ ไม่มี ไม่มีอ่ะ น็อกยังไงวะ ถ้าอย่างนี้แม่งตายแน่นอน อ๋อ โอเค ต้อง pick up ออก โอเค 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 อืม ขอเวลาสองนาที แป๊บ จะน็อกยังไงวะ ทั้งทั้งที่มันไม่มีมือให้ทุบ มีแต่มีด น็อก น็อก คิดแป๊บ คิดแป๊บ อย่างนี้เหรอ ปู้ เอา ไป ว่าไม่รอด รอดเหรอ ได้เหรอ
You won't keep this up! Get up! Get back here!
บับนั่นไง เดี๋ยวเซ่ พักพวกกูไปไหนหมด ได้เลย
What? Sleeping in an haystack, are you?
น็อกยังไงวะ อืม สงสัยว่ามันน็อกยังไง มันจะต่อยได้เหรอ มันไม่มีมีด มันมีให้แต่มีดกับ ไอ้นั้นน่ะ
She tried off that way!
มันมีให้แต่มีดกับปืนน่ะ จะไปน็อกมันยังไง
And what evidence are you holding this man?
Why on, uh, uh, Sergeant?
I believe at a minimum you need a body.
We can't find a thing, Inspector.
You botched another one, Sergeant.
มันน็อกยังไงวะ ไม่รู้อันนี้ขอโทษ โอเคไปเก็บขวดแป๊บ
You don't say.
อืม ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวแบ่งแบ่งภารกิจดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไงจะได้ไม่ต้องเดินเสียเวลาเดี๋ยวผมอัด part เลย เราก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ